สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่ภูหลวงนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ขึ้นมาปักหลักยางเนาะ ก็ปักเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ยนี่ ช่วยกันสองคนสองคนเนาะกับช่างพงนะครับ เอฟ ซี ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ด้านล่างนี้ก็ปักเสร็จแล้วเนาะเพิ่งเสร็จนะครับ เอฟ ซี โอ้แดดทำไมมันร้อนเนาะเดินขึ้นเดินลงเนาะครับ เอฟ ซี ตรงเนินนี้เหนื่อยเนาะเหงื่อแตกเลยนะครับ เอฟ ซี นู่นปักถึงนู่นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ตรงนี้ก็มาปักเรียบร้อยโอ้รวมแล้ว ปักหลักยางรวมแล้วสองร้อยสองร้อยแปดสิบกว่าต้นนะครับ เอฟ ซี โอ้ยเจ๋วเลยนะเอาครับ ทีนี้ก็เตรียมแปลง ทีนี้ก็วันพรุ่งนี้หรือว่าวันไหนก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี จะขึ้นมาขุดขุดหลุมเพื่อจะปลูกยางเนาะก็นี่ครับ หลักยางผมเอาไปตามพื้นสวนเนาะพื้นไร่พื้นสวนนะครับ ที่ดินเนาะที่ดินไร่ดินสวน เพราะว่ามันขึ้นไปแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันจะขึ้นเนินไปแบบนี้นะครับ ไปตามภูเขาเนาะเอาแบบไปตามภูเขาเลยนะครับปลูกขวางเนาะขวางขึ้น ไปเรื่อยๆนู่นนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ปลูกยาวแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ปลูกขวางเนาะเพราะว่าจะได้เดินขึ้นง่ายๆเนาะถ้าเอาปลูกยาวแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่เกินสามแถว นั่งเลยนะครับ เอฟ ซี มันเหนื่อยเนาะเพราะว่าขึ้นตรงนี้นี่โอ้โหเดี๋ยวว่ามันเป็นเนินแบบนี้อย่าว่าไม่มันไม่ชันไม่เหนื่อยเนาะเดินกรีดยางนี่ครับ เอฟ ซี เลยเอาแบบนี้นะครับ ปลูกแบบเอาแบบง่ายๆ แบบปลูกขวางภูเขา เพราะว่าพื้นที่มันไม่ใช่ที่ราบเนาะมันเป็นที่มันเป็นเนินนี่แบบของช่างพงนี้ปลูกแบบของช่างพงแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ยาวลงไปถึงโน่นนะครับ เอฟ ซี โน่นยาวลงไปเลยนะครับ เอฟ ซี กว้างหก นี่ครับช่วงนี้มันจะสั้นเนาะเพราะว่าสามเมตรเนาะออกไปถึงจากนี้นี่หกเมตรนะครับพี่ซีจากต้นยางพารานี้ไปใส่ต้นยางโน้นเนาะ หกเมตรนะครับเอายาวขึ้นไปโน่นนะครับโอ้โหเดินกรีด ไม่เกินสามแถว เหนื่อยเลยนะครับพี่ซี ต้องถ้า ช่างพงมากรีดคนเดียวนี่ จะกรีดด้านล่างก่อน ไม่กรีดด้านล่างก็ขึ้นมากรีดด้านบนเนาะตรงแถวนี้นะครับพี่ซี บริเวณใกล้เถียงนี่เนาะ ให้มันเสร็จแล้วก็ลงไปด้านล่างเนาะ นี่มันจะเป็นเนินขึ้นนะครับพี่ซีเป็น คล้ายๆว่าเป็นภูเนาะ เป็นภูเขาเพราะว่า มันอยู่ภูเขาเนาะ ก็มัน ถ้าปลูกแบบนี้แล้วดีนะครับพี่ซี มันจะเดินง่ายเนาะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับพี่ซี เดิน เวลากรีดนี่ช่วงห้าเมตร จากหลัก จากหลักตรงนี้ โอ้มันไม่เห็นนะครับพี่ซีเนาะหลักใกล้ๆผมนี่ไปด้านหน้านี่ห้าเมตร ช่วงนี้นี่ ไปนี่นะสามเมตร ก็ ช่วยกันเนาะช่างพงก็ ไถสวน เพื่อจะปลูกยางเนาะที่ภูกระปาดนะครับพี่ซีเสร็จแล้วก็ขึ้นมา ว่าจะได้ปักหลักยางก็ไม่ได้ปักนะครับพี่ซี ยังไม่ ฆ่าหญ้าเนาะ ต้องเอารอพ่นยาก่อน พ่นยาเสร็จก็นู่นแล้วครับพี่ซีอีกนานเนาะก็ วันพรุ่งนี้อาจจะขึ้นอะไรมาพ่นยาเนาะ นี่นะครับ ปลูกยางเสร็จก็ รอ ทีนี้หญ้าขึ้นก็จะ เอา มาดาหญ้าเนาะพ่นยาเอานะครับพี่ซี มันจะ เร็วเนาะกลัวมันรกก็ ต้องใช้ยา ช่วยเนาะ อันนี้ทาง ทางเดินขึ้นเขา ขึ้นไปถึงนู่นแล้วครับพี่ซีหลังเขานู่นเลย โอ้ย แบบนี้แหละครับที่ไร่ที่สวนอยู่ที่ภูเขาเนาะ สุดยอดจริงๆนะครับพี่ซี ขึ้นมาเหนื่อยๆก็นั่งชมวิว ลมพัดเย็นๆนะครับพี่ซี ก็วันนี้ <coughs> ส่วนแม่มาต่อยก็ ขึ้นไปหยอดน้ำกรด ยางพาราเนาะ รอบที่สองครับพี่ซี เพราะว่าเมื่อเช้านี้หยอดก็ มันยังออกอยู่เนาะ ก็เลยขึ้นไปอีกช่วง สิบโมงเนาะ สงสัยเสร็จแล้วล่ะครับพี่ซีอยู่ที่ภูกระปาดโน่นเนาะ วันนี้ก็มา ขึ้นมาภูหลวงแล้วก็โอ้ ช่วยกันปักหลักยางเสร็จแล้วก็ ฮะ ปักหลักยางเสร็จก็สบายแล้วครับ เอฟ ซี ทีนี้เหลือแต่ ขุด ใช้เครื่องขุดเนาะ หรือว่าใช้เสียมดีกว่า ใช้เครื่องขุดเมื่อวานนี้ไปไปรับจ้างนะครับ เอฟ ซี โอ้โห ปวดไปทั้งตัวเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้มันเป็นไงเนาะ กว่าจะเสร็จนะครับ เอฟ ซี โอ้โห เสร็จมา กลับถึงบ้านนี่ นอนแม่งๆเลยนะครับ เอฟ ซี ปวดตัวเลย เพราะว่ามันถูก มัน ตำก้อนหินเนาะตำก้อนหินด้านล่างของพื้นดิน โอ้โห เก่งใส่ด้วยนะครับ เอฟ ซี ไม่เก่งใส่มันไม่ได้นะครับ กลัวเครื่อง ตำ ถูกตัวเราเนาะ ปวดทั้งมือปวดทั้งตัวนะครับ เอฟ ซี โอ้ย ช่างพงนี่ กับผมกับบ่าวปุ้ยนี่ นอนกลางคืนนี่แทบลุกไม่ได้เลยนะครับตื่นเช้ามาโอ้โหผมว่า นี่แหละ หรือว่าจะใช้เสียมเล็กๆเนาะมาขุดเอานะครับ เอฟ ซี ขุดนี่ไม่ได้ยากนะครับ เอฟ ซี เสียมเสียมเล็กๆเนี่ยเสียมน้อยเสียมที่เขา เสียม เล็กๆที่เขาเอาไปขุด หญ้าขุดอะไรขุดไม้เนี่ย ผมว่ามันจะ ดีเนาะ ค่อยๆขุดไว้นะครับพี่ซีแล้วก็ให้ต้นยาง ใบมันแก่แล้วก็ค่อยเอามาปลูกเนาะเพราะว่าช่วงนี้ มันยังใบอ่อนอยู่เนาะก็ปลูกยากนะครับพี่ซีเวลาเอาขึ้นมานี่กลัวมัน ฝนไม่ตกใส่งานเข้าเลยครับพี่ซี กลัวใบมันเหี่ยวใบมันตายเนาะต้นมันตาย ต้นยางพารานะครับพี่ซี เดี๋ยวก็ รอ ทาหน้าทายาหน้ายางให้ช่างพงเนาะ ไม่นานนะครับพี่ซี ก็ เสร็จนี่ก็ ทายาเสร็จก็กลับเนาะ กลับไปที่บ้านนะครับ วันนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ